สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้านะคะ ทางจังหวัดสงขลานะคะ คุณพี่จรรยานะคะ จากจังหวัดสงขลานะ สั่งซื้อเสื้อคลุมลายขอสีกรมค่ะ สั่งซื้อเสื้อคลุมลายขอสีกรมนะคะ สวยๆค่ะ ตัวนี้อก 40 นิ้วนะคะ ความยาวอยู่ที่ 21 นิ้วนะคะพี่ๆค่ะ เนี่ยค่ะ ความยาวอยู่ที่ 21 นิ้วนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้อก 40 นะคะ เหมาะสำหรับคุณลูกค้าที่อก 32 34 36 38 นะคะ ใส่ได้สบายเลยค่ะ พี่ค่ะดูสิ สวยน่ารักมากๆเลยค่ะ เสื้อคลุมลายขอนะคะ ตัวนี้เป็นงานผ้าฝ้ายหมักโคลนนะคะ ผ้าฝ้ายหมักโคลนพิมพ์ลายนะคะ คุณลูกค้าค่ะ เวลาซักนะ เราก็ซักด้านในนะคะ จับด้านในแล้วเอาตัวนี้ขยำขยำนะคะ ขยำขยำนิดหน่อยนะคะ เพื่อที่จะเป็นการถนอมลายผ้านะคะ คุณลูกค้าค่ะ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นงานผ้าพิมพ์ลายเนาะเนี่ยค่ะ ใส่ได้สบายเลยค่ะ ใส่สวม ใส่คลุมวันทำงานวันผ้าไทยวันผ้าลายขอได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าสั่งซื้อเข้ามานะนี่ค่ะ ตัวละ 390 บาทเนาะตัวละ 390 บาทค่ะ คุณลูกค้าโอนแล้วก็ ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเติมเนาะ เพราะว่าเดิมโปรโมชั่นเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ก็คือจัดส่งฟรีแล้วก็แถมถุงผ้านะคะ แถมถุงผ้าไปช้อปปิ้งด้วยค่ะ1ใบจ้า ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะ คุณลูกค้าที่อยากสั่งซื้อสินค้านะคะ จากทางร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะ ยินดีค่ะ ร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะ ยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ โทรเข้ามาค่ะ 0890416008 นะคะ หรือว่า add ไลน์จ้ะ mali0416 ได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ เข้ามาได้เลยจ้า ค่ะ คุณพี่จรรยาจากจังหวัดสงขลานะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะ ขอบพระคุณคุณลูกค้านะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยนะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญมาช่วยอุดหนุนด้วยนะ โทรมาสั่งกันนะคะ หรือว่า add ไลน์เนาะมี add ไลน์ด้วย add ไลน์นะคะ mali0416 นะคะ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะนี่ค่ะ add ไลน์เข้ามาได้เลยนี่จ้ะ จะสะดวกโอนหรือว่าเก็บเงินปลายทางได้หมดนะคะ ร้านเรานะคะทำระบบมาให้หมดแล้วนะคะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าท่านใดนะคะ ชื่นชอบสนใจนะคะ อยากใส่ผ้าลายขอเสื้อลายขอนะ อยากสั่งตัดเสื้อลายขอผ้าถุงลายขอโทรมาเลยค่ะทักมาหาร้านแม่มะลิผ้าไทยได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวน้องจัดการให้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวคุณแฟดก็จะมารับนะคะ พนักงานแฟดก็จะมารับช่วงเวลา 16 นาฬิกาจ้านี่ค่ะ ร้านเรานะคะส่งจริงนะคะ ส่งจริงส่งทุกวันนะคะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าท่านใดที่ยังไม่ได้รับสินค้านะคะ ก็ทักหรือว่าโทรเข้ามาติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ 0890416008 นะจ๊ะยังไงก็ถ้าขาดตกบกพร่องประการใดก็ต้องขออภัยคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะ มีอะไรก็โทรหากันได้นะคะ คุณลูกค้าค่ะ ขอบพระคุณทุกการติดตามขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ